โอ้โหหนึ่งหมื่นหกพันบาทจ้า เขาแกะกุ้งให้ด้วยจ้า ไปค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปทานร้าน Empire Hotpot ที่ประเทศสิงคโปร์กันค่ะอันนี้ก็อยู่ในห้างนีอันซิตี้นะคะ อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ มันคล้ายๆพารากอนนะคะ อยู่แถวๆออชาร์ดก็คือเวลาเราไปเที่ยวสิงคโปร์เนี่ยเพื่อนก็จะแนะนำร้านเราใช่ไหมพอเพื่อนมาเที่ยวไทยเราก็จะแนะนำร้านเพื่อน เข้ามา feel ก็คล้ายๆร้านไฮดีเหลาในไทยนั่นแหละ แล้วเรานัดเจอเพื่อนตอนเที่ยงเราก็ลืมไงเพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวเช้าอิ่มมาเราก็บอกเขาไปแล้วนะ สั่งปลาคลุกไข่เค็มอันเนี้ยดีมากต้องสั่งอร่อยมากเพื่อนก็สั่งมาสองซุปนะก็เป็นซุป lobster กับซุปหูฉลาม ซุป lobster คือดีมากดีมาก พอซุปเดือดเขาก็มาตักชิ้นเนื้อ lobster ขึ้นให้ใช่ไหมเราก็คิดว่าน่าจะมีประมาณครึ่งตัวแต่เนื้อก็แน่นมากอร่อยมากเช่นกัน อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงใช่ไหมมาเรามาลองชิมซุปกัน
แม่บอกแล้วว่าร้อน
คือพนักงานบริการดีมากนะก็คือมาตักแบบไฮดีเหลานั่นแหละ
เขาก็จะชีพให้ต้มให้อันเนี้ยมันก็พอเข้าใจนะ แต่ประเด็นคือพอตอนสุกแล้วเนี่ยเขาแบ่งใส่จานให้ด้วยอะเขาจะถามว่าเรากินอะไร
ก็บอกเพื่อนแบบว้ายร้านนี้บริการดีๆเนาะแต่เพื่อนสิงคโปร์บอกว่าตอนเขามาเนี่ยเขาทำเอง แบบความ Empire ตามชื่อร้านมีการแบบว่าโชว์ด้วย
แล้วมารู้เนี่ยไอปลาที่ชื่อ pomfret เนี่ยมันคือปลาจาระเม็ดขาวจานละสี่พันกว่าบาท
มิน่าละโชว์ยิ่งใหญ่เชียวพนักงานเนี่ยมายืนดูแลที่โต๊ะเนี่ยทั้งร้านแล้ว
อร่อยสมราคาเราเป็นคนไม่ชอบกินปลาใช่ไหมแต่พอรู้ราคาแล้วเราต้องกินไงพอกินไปแล้วเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวเลยดีมาก
ก็มีลำดับขั้นตอนของเขานะ ลงเนื้อก่อนแล้วก็แบ่งเนื้อลงผักแล้วก็แบ่งผัก ลงบะหมี่แบ่งบะหมี่แล้วเนี่ย พอลงกุ้งใช่ไหมก็ตอนแรกก็คิดว่าต้องมานั่งแกะเอง เขาเอาไปแกะให้ด้วยจ้า
แกะกุ้งมาให้ด้วยลิ้นจี่อยู่ในน้ำซุปเนี่ยนะ
อิ่มแล้วเหลือแหละมื้อนี้แต่ต้องเจอเพื่อนไงก็ว่าว่าทำไมการบริการอลังการดูราคาซะก่อน โอ้โหหนึ่งหมื่นหกพันบาทจ้า